ไงเติมไปยัง
เติมอะไรวะ
นี่มึงยังไม่รู้อีกเหรอเนี่ย ฟีฟ่าเซิร์ฟไทยเนี่ย แม่งเอา14 ทีมาแล้ว กว่าจะมาไอ้เหี้ย กูรอจนไข่กูยานหมดแล้วเนี่ย
รอเหี้ยอะไร เติมดิ
คือผมต้องกราบขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ คือแบบว่าผมกดอัดไปแล้วเนี่ย แม่งเสือกไปอัดหน้าจอครับ ไม่ได้อัดตัวเกมก็เลยแบบไม่ได้เห็นตอนที่เปิดการ์ดได้ ผมเปิดได้นี่นะคอนเซโลกับโดนะครับ เนี่ยสองตัวเนี้ย โอ้โห แบบวินาทีที่แบบเปิดได้เนี่ยแม่งโคตรดีใจอะแต่แม่ง fail ตรงที่ว่าแม่งไม่ได้ ไอ้เหี้ยอัดพลาด โอ้โห คือความโง่ของผมเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรเซ็งเลย แต่ก็ถือว่าคุ้มนะ ผมเปิดได้ดูดิ เห็นนะ แบบ โหโคตรดวงดีนะไม่มีใครขายด้วย71แต่ผมไม่ขายนะ ผมจะเก็บไว้ใช้ เอง โอเค เอาละครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเปิดได้ตัวอะไรก็เม้นบอกกันได้ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ